ไม่เห็นแค่นี้พอ
เอาถือปกตินั่นแหละ ยังไม่มาเลย มาแล้ว
น่ะ
อ๋อเห็นไหม พี่บอลอ่ะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอผู้ชมเข้ามาแป๊บนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราสองคนนะคะที่จังหวัดราชบุรีค่ะตรงข้ามโลตัสบ้านโป่งเลยนะคะสำหรับบริษัทสหการประมูลของเรานะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะมามาร่วมประมูลกับเราได้เลยนะคะ ที่นี่เลยนะคะ ในกลุ่มของธนาคารธนาชาตินะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้มีรถเข้าร่วมประมูลกับเราทั้งสิ้นเลย
หกสิบแปดคันด้วยกันค่ะ
หกสิบแปด คันด้วยกันเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะมาร่วมประมูลกับเราได้เลยนะคะ หรือตอนนี้นะคะท่านที่ไม่สะดวกที่จะมานะคะ ก็มาร่วมประมูลออนไลน์กับเราได้เลยนะคะช่องทางออนไลน์นะคะท่านก็สามารถเข้าไปนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
สมัครได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทสหการประมูลได้เลยนะคะใส่ชื่อของท่านเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าที่แอดมินติดต่อกลับไปนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือวันนี้นี่แหละค่ะเดี๋ยวจะมีเจ้าที่แอดมินติดต่อกลับไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
หากที่ท่านหากท่านอยากจะเข้าร่วมประมูลออนไลน์เลยนะคะ ท่านก็สามารถนะคะในวันนี้นะคะ เข้าร่วมประมูลได้ในวันนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เรียกว่าช่วงนี้เราเรียกว่าพิเศษหน่อยนะคะแนะนำกันเลยดีกว่า
ค่ะ
แนะนำให้ประมูลผ่านระบบออนไลน์นะคะ ท่านอยู่บ้านก็สามารถเข้าร่วมประมูลกับเราได้นะคะอย่างที่พี่ยัดแจ้งไปตอนแรกนะ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแค่ท่านสมัครได้ตัวท่านเองได้เลย
ค่ะ
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ค่ะ
กรอกรายละเอียดส่วนตัวของท่านให้ครบถ้วนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ จะมีเจ้าที่ติดต่อกลับไปนะคะ เพียงแค่ท่านมี ไอ ดี และ password ค่ะ ท่านต้องวางเงินมัดจำก่อนนะ
ค่ะ
วางเงินมัดจำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มี ไอ ดี และ password ค่ะ ท่านก็สามารถเข้าร่วมประมูลกับเราได้เลยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ท่านต้องวางเงินก่อนนะคะ ถ้าท่านต้องวางเงินก่อนถึงสามารถจะเข้าร่วมประมูลกับเราได้นะคะ หากไม่ได้วางเงินก็สามารถจะเข้าดูได้อย่างเดียวเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ถ้าวางเงินก็สามารถเอาอ่าบิดเข้ามาได้ บิดมาร่วมประมูลกับเราได้ บิดราคาได้นะคะก็
ไม่แน่ใจว่าได้ยินไหม
ก็ในวันนี้นะคะ การประมูลของเรานะคะ ก็มีกันอยู่นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็นะคะ อย่างที่แนะนำไปผ่านออนไลน์ดีกว่านะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไม่ต้องมาที่ลานประมูลนะคะ
ค่ะ
ผ่านระบบออนไลน์ก็มีภาพเสมือนจริงเลย เหมือนกับท่านอยู่ที่ลานประมูลเลยนะคะ
ค่ะ วันนี้รถที่เข้าร่วมประมูลกับเราจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น หกสิบแปด คันด้วยกันนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่อยากจะดูรายการรถตัวอย่างค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถดูได้ผ่านเว็บไซต์ของเราได้เช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ผ่านเว็บไซต์ของเราได้เช่นกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะหรือว่าจะเป็นทาง
ใช่แล้วค่ะ
mobile application ค่ะชื่อว่า
ค่ะ
AUCT Friend นั่นเองค่ะ ท่านสามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ Play Store App Store นะคะสามารถดาวน์โหลดได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
พิมพ์คำว่า AUCT Friend ค่ะ ดาว ดาวน์โหลดขึ้นมาได้เลย แล้วก็สามารถดูรายการรถตัวอย่างได้เลย
ใช่แล้วนะคะ วันนี้ก็ หกสิบแปด คันด้วยกันที่เข้าร่วมการประมูลนะคะ เราให้เห็นรถทุกคันที่เข้าประมูลนะคะ ทาง ผ่านทาง Facebook Live เลยนะคะ ผ่านทางระบบออนไลน์เนาะ
ใช่ค่ะ
ผ่านทางระบบออนไลน์นะคะ ลูกค้านะคะจะเห็นรถทุกคันที่เข้าร่วมประมูลนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าท่านนะคะประมูลผ่านออนไลน์ท่านจะไม่เห็นรถนะคะ เรานำรถขับเคลื่อนเข้ามาทุกคันเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ
ค่ะ
เราให้เห็นทุกคันแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปพาดูรถเด่นกันสัก สามสี่ คัน
ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ ด้านโน้นเลยค่ะ
ด้านหน้านี้เลยนะคะ ก็จะจอดอยู่ สี่ คันด้วยกันนะคะ สำหรับรถที่เป็นรถเด่นๆในวันนี้นะคะ และรถทุกคันในวันนี้ก็มีราคาเริ่มต้นด้วยนะคะ สนใจก็บิดราคาเข้ามาได้เลย
ค่ะ คันนี้ลำดับที่หนึ่ง คันที่ตัวรถนะคะ
ค่ะ
คันนี้จะอยู่ในลำดับที่หนึ่งนะคะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max Cab โฟร์ รถปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี Blue Power ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสน บาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ แทนให้ดูรถก่อนเลย
สี่แสนบาท ใครต้องการรถที่จะไปใช้งานนะคะ ก็คันนี้เลยก็เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ แล้วก็มาดูกันต่อเลยนะคะลำดับต่อไปนะคะ มาดูคันนี้นะคะ คันนี้ก็ลำดับที่สอง มาด้า คันนี้เป็นมาด้านะคะ มาด้าสอง มาด้าสอง Skyactiv คันนี้ปีสิบแปดค่ะ เครื่องยนต์คันนี้ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี คันนี้รถก็เกียร์ออโต้ คันนี้เป็นสีน้ำเงินด้วยนะคะ ราคาเริ่มต้น สามแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ขณะที่ชอบในส่วนของรถเก๋งนะคะ ก็มาดูมาชมกันได้เลยนะคะ
ตามมาติดๆด้วยคันที่สามค่ะ
ดู ค่ะ
ตามมาติดๆเลยคันนี้นะคะ อยู่ลำดับที่สาม คันนี้เป็น Nissan Navara King Cab เอ็น พี สามร้อย ค่ะ รถปี สิบแปดจุดสิบแปด เลยนะคะ คันนี้ สองพันห้าร้อย ซีซี ราคานี้เปิดอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นสองพัน บาท
สีแดงเลยนะคะ
สีแดงแรงฤทธิ์มาก
จ้ะจะถูกจะแพงยังไงขอแดงไว้ก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
รับคันนี้ไปเลยท่านใดที่ชอบสีแดงๆนะคะ
ค่ะ
ก็มีอีกคันนึงค่ะที่จะให้ดูนะคะ ก็ในลำดับที่สี่คันนี้กับ Toyota คันนี้กับ Sona Vios นะคะ
ค่ะ
Vios คันนี้ปีจดทะเบียนปีสิบสามค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี คันนี้กับเกียร์ออโต้สีเทานะคะ คันนี้ราคาเริ่มต้นก็ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะท่านใดที่สนใจค่ะ
ค่ะ
สามารถเข้าไปเลยนะคะ ใน AUCT Friend นะคะ พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ
ค่ะ
ดูได้รายละเอียดรถนะคะ สามารถดูรายละเอียดรถได้ทุกคันที่เข้าร่วมการประมูลในวันนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
และสนใจค่ะ เราเน้นย้ำเลยนะคะ ลงทะเบียนค่ะ ผ่านระบบออนไลน์ไม่ต้องมาถึงลานประมูลนะคะ
ผ่านออนไลน์
ลานประมูลขอมีเราสองคนพอนะคะ ลูกค้าประมูลออนไลน์อยู่ที่บ้านได้เลยใช่แล้วนะคะ
<laughs> เพื่อความปลอดภัยค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ
ด้วยความเป็นห่วงบรรยายจากบริษัทสหการประมูลนะคะแนะนำให้ลูกค้าประมูลผ่านระบบออนไลน์ดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีนะคะ ผู้ชมทางบ้านทั้ง เจ็ดสิบแปด ท่านด้วย วันนี้ไม่มีไม่มีคำถามเลยอ่ะ ไม่มีคำถามจะสอบถามเลย เก้าสิบ แล้ว สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเราพาชมรถตัวอย่างเรียบร้อยแล้วพี่อาร์ตอย่างที่แนะนำไปตอนแรกนะคะ
ค่ะ
หากลูกค้าท่านใดที่อยากจะดูรายการรถทุกคันเลยแนะนำให้ดูผ่านเว็บไซต์ของเราแล้วก็แอปพลิเคชันชื่อว่า AUCT Friend นั่นเอง
ค่ะเราก็จะเน้นย้ำอยู่อย่างนี้แหละค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
เน้นย้ำเลยนะคะว่าจะให้ลูกค้าประมูลผ่านระบบออนไลน์ในช่วงเวลานี้นะคะขอเป็นสักพักหนึ่งนะคะที่ในช่วงเวลานี้ที่จะเน้นย้ำนะคะให้ลูกค้าแนะนำกันเลยนะคะไม่อยากให้มาที่ลานประมูลเลยค่ะอยากให้ผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นนะคะอยู่บ้านก็เห็นภาพเสมือนจริงเลยนะคะภาพชัดค่ะเหมือนท่านอยู่ที่ลานประมูลเช่นเดียวกันนะคะสนใจนะคะก็สามารถสมัครได้เลยหากอยากสอบถามนะคะก็โทรเข้าที่เบอร์ของเราได้ด้วยนะคะที่ศูนย์สองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ศูนย์สามสามหกห้าห้าห้าค่ะ
ใช่แล้วนะคะสอบถามได้เลยนะคะอยากจะสอบถามรายละเอียดอันใดนะคะสามารถโทรเข้าไปได้เลยนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ของเราคอยตอบคำถามท่านอยู่นะคะหรือตอนนี้นะคะอยากถามอะไรตอนนี้ถามเข้ามาได้ด้วยนะคะ
ลูกค้าถามมาว่าไปที่ร้านได้ไหม
ก็ไม่แนะนำนะคะอยากให้ลูกค้า
ค่ะ
<laughs> อยากให้
ประมูลผ่านระบบออนไลน์ดีกว่า
ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าด้วยนะคะตอนนี้นะคะผ่านระบบออนไลน์ดีกว่าเราก็แนะนำไปแล้วนะคะระบบออนไลน์นะคะหากยังไม่เข้าใจหรือยังไงสามารถโทรเข้าไปที่บริษัทได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ บ้านอยู่ใกล้ ค่ะ เอาที่ความสะดวกสบาย แต่อย่างที่เราแจ้งไปแนะนำผ่านระบบออนไลน์ดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัยจริงๆนะคะเราก็เน้นย้ำเลยนะคะบริษัทสหการประมูลค่ะเป็นห่วงเป็นใยลูกค้าทุกๆท่านนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ไม่อยากให้มาที่นี่เพราะช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะท่านก็เข้าใจอยู่นะคะสถานการณ์แบบนี้
<laughs> คงคงไม่ต้องพูดเยอะกันเนาะ
เราก็ ใช่ใช่ค่ะก็แนะนำออนไลน์ดีที่สุดเลย
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
งั้นช่วงเวลานี้นะคะ เราสองคนต้องขอตัวกันแล้ว
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปเตรียมประมูลรถนะคะ
ค่ะ
สนใจก็อย่าลืมค่ะเน้นย้ำกันทุกรอบเลยออนไลน์อย่างเดียวได้เลยนะคะก็สำหรับช่วงเวลานี้เราสองคนขออนุญาตไปเตรียมตัวกันก่อนนะคะมาพบมาเจอกับเราได้ผ่านทางออนไลน์นะคะสำหรับตอนนี้ค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พูดไม่เป็นเลย